แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เมื่อวานเข้า สามเจ็ด กับ ห้าเจ็ด ครับผม ตามต่อวันนี้เด่น เก้า รอง เจ็ด ตัวเน้น เก้าสอง กับ เจ็ดศูนย์ นะครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้น เราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่ครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผม ส่งเป็นกำลังอ่ากำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับผม อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะครับผมก็มาสรุปผลของเมื่อวานนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมนะครับเฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี ครับผม ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเมื่อวานนั้นให้เด่นเจ็ดรองห้าครับผมสามตัวสาม เจ็ด เจ็ดกับหนึ่ง ห้า สี่นะครับสองตัวเจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า สี่แล้วก็ตัวกันหนึ่ง สี่ครับผม ผลปรากฏว่าผลปรากฏว่าเฉพาะกิจนะครับผมเฉพาะกิจสี่ศูนย์หกกับเจ็ดเก้าครับผมก็ได้วิ่งรูดเจ็ดนะครับวิ่งรูดเจ็ดล่างครับผม รอบพิเศษครับผมหนึ่งหกห้ากับแปดห้าครับผมก็วิ่งรูดห้านะครับผมล่างบนครับผม มาแต่วิ่งรูดนะครับผมเจาะยังไม่เข้าเลย รอบปกตินะครับผมปกติเจ็ดห้าเจ็ดกับหกสามครับผมก็เจาะมาแล้วครับผมห้าเจ็ดนะครับผมห้าเจ็ดเป็นสองตัวเด่นครับสำหรับสายวิ่งรูดก็จะได้วิ่งรูดห้าวิ่งรูดเจ็ดนะครับผมสองเด้งครับผม วี ไอ พี นะครับผมศูนย์ สาม เจ็ดกับศูนย์ เจ็ดครับก็จะเข้าที่สาม เจ็ดนะครับผมสาม เจ็ดเป็นสองตัวเด่นครับผมวิ่งรูดเจ็ดบนวิ่งรูดเจ็ดล่างนะครับผม สรุปนะครับผมวันนี้สายวิ่งรูดนี้จะเข้าทุกรอบเลยครับผมสายวิ่งรูดนี้จะเข้าทุกรอบเลยพิเศษกับ วี ไอ พี นี่วิ่งรูดล่างบนนะครับผมพิเศษกับ วี ไอ พี นะครับผมวิ่งรูดล่างบนครับสำหรับสายเจาะนะครับผมสองตัวบนรอบปกติครับผมห้าเจ็ดครับแล้วก็สองตัวบนรอบ วี ไอ พี ครับผมสามเจ็ดนะครับผม จารย์เยก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยนะครับน้อยรวมครับผม เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับผมยี่สิบห้าครับสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นเก้าครับผม เด่นเก้ารองเป็นเจ็ดนะครับผมยังมีรองยังมีเจ็ดมาอยู่นะครับผมก็เด่นเจ็ดไปสองวันนะครับวันนี้ก็มาเป็นรองแล้วครับผมรองเจ็ดนะครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัวเป็นแปดเก้าสองครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้เราจะได้แปดเจ็ดศูนย์ครับผม ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นนะครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผมเราก็จะเอาแปดเก้าสองนะครับผมสามตัวเด่นนะครับแล้วก็แปดเจ็ดศูนย์ครับผมสามตัวรองครับผม มาตัดนะครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองครับผมแล้วก็สองตัวกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นเก้าครับผมเด่นเก้าเด่นสามตัวแปดเก้าสองนะครับผม ก็จะตัดสองตัวเด่นนะครับผมสองตัวเด่นเก้าสองครับผม เด่นเก้ารองเจ็ดนะครับผมเด่นรองรวมกันเก้าเจ็ดครับ เก้าแปด ครับผม เก้าสอง เราก็จะแปลงเป็น เก้าเก้า ด้วยนะครับผม เก้า สองตัวครับ รองเจ็ดครับผมรองเจ็ดรองสามตัวแปดเจ็ดศูนย์นะครับผม ก็จะตัดสองตัวรองได้เจ็ดศูนย์ครับผม เจ็ดศูนย์กับเจ็ดแปดนะครับ สำหรับตัวกันวันนี้ครับผมจากชุดรองนะครับผมแปดศูนย์ครับผม ตัวกันจากชุดเด่นครับผมแปดสองครับ แปดสองนี่เราก็จะแปลงเป็นแปดแปดด้วยนะครับผมแปดสองตัวครับผม อ่าวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยครับผมน้อยรวมนะครับเฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี ครับผมประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่นเก้ารองเจ็ดครับผม เด่นสามตัวแปด เก้า สองรองสามตัวแปด เจ็ด ศูนย์ครับผม เด่นสองตัวครับผม เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้า รองสองตัวเจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปดตัวกันเป็นแปด ศูนย์ แปด สองแล้วก็แปด แปดครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นเก้ารองเจ็ดครับเด่นสามตัวแปด เก้า สองรองสามตัวแปด เจ็ด ศูนย์ครับผม เด่นสองตัวนะครับผมเก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้า รองสองตัวเจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปดตัวกันเป็นแปด ศูนย์ แปด สองแล้วก็แปด แปดครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่นเก้ารองเจ็ดครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นเก้ารองเจ็ดครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่เก้าสองครับผม เก้าสองกับเจ็ดศูนย์นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่เก้าสองกับเจ็ดศูนย์ครับผม สำหรับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยรวมนะครับผมใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยรวมนะครับผมก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม สำหรับใบถัดไปก็จะเป็นแยกน้อยนะครับผมก็จะเป็นแยกน้อยนะครับเราก็จะมาเริ่มจากน้อยพิเศษกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบอ่าไม่ชอบดูแยกน้อยนะครับผมก็ดูแค่น้อยรวมก็แค่นั้นจบครับผมแล้วก็ไปเลือกตัวเลขที่ชอบเอานะครับผม ดูแค่น้อยรวมนะครับผมก็ไปเลือกตัวเลขที่ชอบเอานะครับผมสำหรับท่านไหนที่ชอบดูอ่าชอบแยกน้อยนะครับผมหรือก็อาจจะดูเล่นๆก็ได้นะครับผมก็มาว่ากันเลยครับผม น้อยพิเศษครับผมน้อยพิเศษนะครับผมยี่สิบห้าครับ สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม สำหรับแนวทางฮานอยพิเศษในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดเจ็ดครับผม สี่ตัวนะครับผม สี่ตัววันนี้ครับผมเก้าแปดเจ็ดศูนย์ครับ ต่อไปก็จะเป็นสามตัวครับผมสองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันนะครับผมเราก็จะเอาสี่ตัวนะครับผมเก้าแปดเจ็ดศูนย์นะครับมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวนะครับผมแล้วก็จะตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เก้าแปดเจ็ดศูนย์นะครับผมสี่ตัวเก้าแปดเจ็ดศูนย์ก็จะตัดสามตัวได้เก้าแปดเจ็ดครับผม เก้าแปดเจ็ดกับแปดเจ็ดศูนย์นะครับ สองตัวเด่นนะครับผมสองตัวเด่นวันนี้ก็จะได้เจ็ดศูนย์ครับผม เจ็ดแปดนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลย เจ็ดเก้าครับผม ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ก็จะได้แปดศูนย์ครับผม เก้าศูนย์นะครับผมแล้วก็สุดท้ายเลยเป็นเก้าแปดครับผม วันนี้แนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมแนวทางฮานอยพิเศษตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม แนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยพิเศษครับผมประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม วันนี้ได้วิ่งรูดเจ็ดครับสี่ตัวเก้าแปดเจ็ดศูนย์ สามตัวเก้าแปดเจ็ดกับแปดเจ็ดศูนย์ครับผม สองตัวเด่นนะครับผมเจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้าตัวกันเป็นแปดศูนย์ เก้าศูนย์แล้วก็เก้าแปดครับผม อีกครั้งนะครับผมวิ่งรูดเจ็ดครับ สี่ตัวเก้าแปดเจ็ดศูนย์นะครับผม สามตัวครับผมเก้าแปดเจ็ดกับแปดเจ็ดศูนย์ครับผม สองตัวเด่นครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้าตัวกันเป็นแปดศูนย์ เก้าศูนย์แล้วก็เก้าแปดครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมน้อยพิเศษนะครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้แอดก็จะขอเน้นไปที่เจ็ดศูนย์ครับผม เจ็ดศูนย์กับเจ็ดแปดนะครับสำหรับน้อยพิเศษวันนี้ครับผมเจ็ดศูนย์กับเจ็ดแปดนะครับผมตัวเน้นครับ ฮานอยพิเศษนะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ต่อไปก็จะเป็นแนวทางฮานอยปกติกับ วี ไอ พี นะครับผม ฮานอยปกติกับ วี ไอ พี นะครับผมสำหรับใบนี้ก็จะใช้ได้สองนอยครับผม ฮานอยปกติกับฮานอย วี ไอ พี นะครับผมสำหรับใบนี้ก็จะใช้ได้สองนอยนะครับผม ยี่สิบห้าครับผมสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม สำหรับแนวทางฮานอยปกติกับ วี ไอ พี ในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดเก้าครับผม วิ่งรูดเป็นเก้านะครับสี่ตัวครับผม สี่ตัววันนี้ได้หกแปดเก้าสองครับผม สี่ตัวได้หกแปดเก้าสองนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นสามตัวครับผมสองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันครับผม เราก็จะเอาสี่ตัวนะครับผมหกแปดเก้าสองนะครับผมมาตัดนะครับตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดเก้าครับผมวิ่งรูดเก้า สี่ตัวหกแปดเก้าสองนะครับก็จะตัดสามตัวได้หกแปดเก้าครับผม หกแปดเก้ากับแปดเก้าสองนะครับ สองตัวเด่นครับผมสองตัวเด่นวันนี้ก็จะได้เก้าสองครับผม เก้าหกนะครับ เก้าแปดครับผม แล้วก็สุดท้ายเลยเก้าสองเราก็จะแปลงเป็นเก้าเก้าด้วยนะครับผมเก้าสองตัวครับ ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ก็จะได้หกสองครับผม หกสองเราก็จะแปลงเป็นหกหกด้วยนะครับผม หกแปดครับ แล้วก็แปดสองครับผม แปดสองนี่เราก็จะแปลงเป็นแปดแปดด้วยนะครับผมแปดสองตัวครับ วันนี้สำหรับแนวทางฮานอยปกติกับฮานอย วี ไอ พี นะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ฮานอยปกติกับฮานอย วี ไอ พี นะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยปกติกับ วี ไอ พี นะครับผมประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้วิ่งรูดเก้าครับผม สี่ตัวหก แปด เก้า สอง สามตัวหก แปด เก้ากับแปด เก้า สองครับผม สองตัวเด่นนะครับผม เก้า สอง เก้า หก เก้า อ่า เก้า สอง เก้า หก เก้า แปด เก้า เก้าครับตัวกันเป็นหก สอง หก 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 แปด แปด สองแล้วก็แปด แปดครับผม อีกครั้งนะครับผมวิ่งรูดเก้าครับสี่ตัวหก แปด เก้า สองครับผม สามตัวหก แปด เก้ากับแปด เก้า สองครับผม สองตัวเด่นนะครับผมเก้า สอง เก้า หก เก้า แปด เก้า เก้าตัวกันเป็นหก สอง หก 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 แปด แปด สองแล้วก็แปด แปดครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมก็วิ่งรูดเก้านะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดก็วิ่งรูดเก้านะครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่เก้าสองกับเก้าแปดครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่เก้าสองกับเก้าแปดนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ